แล้วก็ยังพบการระบาดในอีกหลายจังหวัดนะคะที่ตอนนี้คลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อเปิดเรียนแล้วนะคะหลายโรงเรียนต้องประกาศหยุดการเรียนการสอนไปก่อนเพราะว่าพบการแพร่ระบาดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่ทางโรงเรียนให้นักเรียนและครูที่มีความเสี่ยงเข้ารับการตรวจคัดกรองเชื้อค่ะ ครูและแม่บ้านโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศเชียงใหม่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดภายในอาคารเรียนเป็นวันที่2นะคะหลังจากที่พบนักเรียนชั้นมัธยมปลายติดเชื้อโควิด -19 1 คนขณะเดียวกันเชียงใหม่ก็ยังปิดโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยและวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ด้วยป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศเชียงใหม่ระบุว่านักเรียนและครูที่มีความเสี่ยงทุกคนนั้นได้เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อแล้วเบื้องต้นผลตรวจนั้นเป็นลบค่ะแต่ว่าให้กักที่บ้านเป็นเวลา 14 วันพร้อมทั้งปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมปลายแต่เปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน
มีการแจ้งจดหมายให้กับผู้ปกครองรับทราบ แล้วปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนเป็นการเรียนออนไลน์ โดยให้นักเรียนและครูเรียนที่โรงเรียนนะคะ ทั้งครูและนักเรียนที่สอนในระดับม.ปลาย กักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ เป็นเวลา 14 วันค่ะ
อ๋อ 14 วัน
ตามมาตรการที่ได้รับคำสั่งมานะคะ
อืม
จังหวัดเชียงรายค่ะยังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากคลัสเตอร์ 2 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงเมื่อวานนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 13 คนนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่าต้องการให้เร่งตรวจค้นหาเชิงรุกให้เร็วที่สุดเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้ยังค่อนข้างที่จะควบคุมยากอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางสบค อำเภอเทิงและก็สบคตำบลตับเต่ากำลังจะพิจารณา ดำเนินการว่าเราจะเข้าไป ล็อกนะครับครอบครัวที่มีผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็เราจะแยก ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ติดมีความเสี่ยงสูงออกมาให้ชัดเจนแล้วก็ให้ได้จำนวนที่ชัดเจนมากกว่านี้แล้วก็ ผมหวังว่าภายในไม่เกิน วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะผมว่าพื้นที่ตำบลตับเต่าก็น่าจะสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
ที่จังหวัดแพร่นะคะหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต่อเนื่องวิทยาลัยและโรงเรียนหลายแห่งก็ประกาศปิดเรียนตั้งแต่ 21 ถึง 25 มิถุนายนหลังจากเพิ่งจะเปิดเรียนไปได้สัปดาห์เดียวค่ะ